ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ก็คงจะพูดกันเรื่องอสุภสัญญาหรือเรื่องอสุภกรรมฐานต่อไปอีก แต่ว่าก่อนที่จะพูดเรื่องอสุภกรรมฐาน ก็ขอทวนความทรงจำสักนิดหนึ่ง เพราะว่าปัญหาต่างๆในการปฏิบัติพระกรรมฐานมันเกิดขึ้นเรื่อยๆในวัดของเรา คือมีความสงสัยในเรื่องที่ไม่ควรจะสงสัย ไอ้อย่างนี้ผมไม่ตอบให้ใครและก็ไม่บอกให้ใครทราบไอ้เรื่องที่ไม่ควรนี่ เพราะว่าการปฏิบัติเรามีหลักมีเกณฑ์ มีกำหนดเป็นเครื่องรู้ การใช้อารมณ์นอกรีดนอกรอยอย่างนี้เป็นเรื่องที่ น่ากลัวจะถือว่าเป็นขั้นปทปรมะที่สอนไม่ได้ ฉะนั้นขอท่านทั้งหลายเมื่อฟังไปจงใช้ปัญญาคิด และรายการที่สองมีบางคนมักชอบจะมาถาม ว่าการปฏิบัติอย่างนี้จะสำเร็จมรรคผลอย่างนั้นอย่างนี้ไหม เรื่องนี้แม้แต่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา คือพระพุทธเจ้าก็ยังไม่เคยบอกใคร เป็นแต่เพียงองค์สมเด็จพระจอมไตรทรงตรัสว่าอัคขาตาโรตถาคตา ตถาคตเป็นเพียงผู้บอกเท่านั้น เมื่อจะได้ดีและได้เลวมันก็เป็นเรื่องของผู้รับฟังและผู้ปฏิบัติ ฉะนั้นต่อนนี้ไปจะแนะนำหัวข้อไว้เพื่อการทรงจำ และก็จงจำกันไว้อย่าลืม ความจริงศึกษากันมานะศึกษากันมามาก แต่ไม่ได้ใช้ปัญญาไม่ได้ใช้สติสัมปชัญญะเป็นเครื่องจดจำว่าความมุ่งหมายพระกรรมฐานเนี่ยเขาทำกันเพื่ออะไร นี่ต่อนนี้ไปจงจำกันไว้ให้ดีว่าการปฏิบัติพระกรรมฐานเราต้องการพระโสดาปัตติผลพระสกิทาคามีผล อนาคามีผลและอรหัตผล นี่ความมุ่งหมายมีเท่านี้ สำหรับอารมณ์แห่งกรรมฐานที่เกิดขึ้น ให้สนใจตามนี้อารมณ์อย่างอื่นจงอย่าสนใจ จงมีความสนใจว่าในสัญญาสามเบื้องต้น คือหนึ่งสกายทิฏฐิ มีความรู้สึกว่าร่างกายนี้มันเป็นเราเป็นของเรา และเราเป็นของร่างกายร่างกายเป็นของเราหรือเปล่า ถ้าเรายังมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้มันยังเป็นเราเป็นของเราและเรามีในร่างกายร่างกายมีในเรา ยังมีความห่วงใยในร่างกายถือว่าความตายเป็นเรื่องผิดปกติ เป็นที่น่าเสียดายร่างกายอย่างนี้ชื่อว่าเรายังไม่ได้อะไรเลยในการเจริญพระกรรมฐาน ถ้าความรู้สึกของเรามีอยู่ว่าความตายมันเป็นของธรรมดา เราเกิดมาอย่างนี้มันไม่เกิดเพื่อตาย คือเมื่อความเกิดมีมาแล้วแล้วก็มีความแก่เป็นธรรมดาเราไม่สามารถจะล่วงพ้นความแก่ไปได้ เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วเราก็ต้องมีความป่วยไข้ไม่สบายเป็นธรรมดาเราไม่สามารถจะล่วงพ้นความป่วยไข้ไม่สบายไปได้ เราจะต้องมีความตายเป็นธรรมดาไม่ล่วงพ้นความตายไปได้ เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นธรรมดาเราไม่มีโอกาสที่ยึดถือของรักของชอบใจไว้เป็นเราเป็นของเราตลอดกาลตลอดสมัย เรามีกรรมเป็นของตนทำความดีจะได้ดีทำความชั่วจะมีผลเป็นทุกข์ คือทำความดีมีผลเป็นสุขมีความชั่วทำผลเป็นทุกข์มีผลเป็นทุกข์ แล้วก็มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าเรานี่เดินทางเข้าไปหาความตายทุกวัน ในเมื่อความตายมันจะมาถึงเราเราจะต้องหาที่พึ่งอย่างน้อยที่สุดเราก็ไม่ต้องการตกอบายภูมิ คือเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน การที่เราจะไม่ตกอบายภูมิได้ก็คือหนึ่งเรามีความเคารพในพระพุทธเจ้า สองมีความเคารพในพระธรรม สามมีความเคารพในพระอริยสงฆ์ แล้วก็ไม่สงสัยในคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือศีลห้า เราจะมีศีลห้าเป็นปกติ เราจะไม่ยอมละเมิดศีลห้าโดยเจตนา ในการเดินไปไม่เห็นสัตว์ไม่เห็นมดไม่เห็นปลวกนั่นมันเหยียบตายนี่มันไม่บาป ไปเห็นแล้วเราก็ต้องยั้งถ้ายั้งไม่ทันก็ไม่มีเจตนาจะฆ่ามันก็ไม่เป็นไร เป็นอันว่าเราจะมีกำลังใจทรงศีลห้าให้บริสุทธิ์ และนอกจากนั้นมีอารมณ์จับพระนิพพานเป็นอารมณ์ นี่จุดนี้เป็นจุดแรกในการเจริญพระกรรมฐานที่เราต้องการคือพระโสดาบัน ฉะนั้นอารมณ์อย่างอื่นที่ไม่เกิดขึ้นจงปล่อยมันไป เอากำลังใจของเราจับไว้ในจุดนี้ อย่าปล่อยจิตให้มันยุ่งฟุ้งซ่านไปอย่างอื่น โดยมากไม่จะมาถามกันหลายๆราย ที่ว่าคนประจำบ้างคนไม่ประจำบ้างเขามาถามกันอยู่เสมอ ว่าอาการอย่างนี้เกิดขึ้นอาการอย่างนั้นเกิดขึ้นมันเป็นอะไรอันนี้เบื่อที่จะรับฟัง คือไม่อยากจะรับฟังและไม่อยากจะตอบไม่อยากจะพูดด้วย ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าสอนกันมาพอ แต่ว่ามีนิสัยไม่จำ ถ้าสอนกันอย่างนี้ยังมีนิสัยไม่จำแล้วเมื่อไรมันจะได้ดีกัน จงจำไว้ว่าการเจริญพระกรรมฐานนะเรามุ่งหมายอย่างเดียวคือความเป็นพระอริยเจ้า ไอ้ภาพต่างๆที่เห็นอารมณ์ต่างๆที่ฝัน อาการต่างๆที่เกิดมามันจะเป็นยังไงก็ช่างมันเถอะ เรามองจิตของเราไว้ว่าจิตของเราเวลานี้นะเราลืมความตายหรือเปล่า มีความประมาทในชีวิตไหม มีความเคารพในพระรัตนตรัยแน่นอนหรือเปล่า มีศีลห้าบริสุทธิ์ไหม มีอารมณ์รักพระนิพพานหรือเปล่าเอาจิตจับมันไว้แค่นี้พอ ถ้าเจริญกันจริงๆเข้าแค่นี้พอ ไอ้เรื่องอารมณ์ต่างๆที่มันผ่านเข้ามาเราจะไปยุ่งมันนัก ถ้าเอาจิตไปยุ่งกับอาการต่างๆทางร่างกายบ้างอาการต่างๆที่มาทางด้านจิตใจบ้าง ก็ยังถือว่าเป็นการถือมงคลตื่นข่าวยังไม่ได้อะไรเลยสักนิดหนึ่งในพระพุทธศาสนา นี่เป็นจุดแรกที่เราต้องการ ในประการที่สองเมื่ออารมณ์จิตทรงแบบนี้แล้ว ทำจิตให้เห็นโทษแห่งโลภะคือความโลภ เห็นโทษโทสะของความโกรธ เห็นโทษของโมหะคือความหลงได้อธิบายกันมาแล้วเยอะแยะ จนกระทั่งจิตใจของเราบรรเทาความโลภคือความทะเยอทะยานในการอยากร่ำรวยน้อยลงไป อารมณ์โกรธกระทบกระทั่งไม่ชอบใจน้อยลงไปถือว่าเป็นเรื่องธรรมดามันก็มีมั่ง การหลงคิดว่าชีวิตของเราจะทรงอยู่ ลูกของเราหลานของเราเหลนของเราทรัพย์สินต่างๆมันเป็นเราเป็นของเราเราไม่อยากจะจากมันอันนี้คลายไป ถือว่าการเกิดการตายเป็นของธรรมดาเราไม่สามารถจะเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงหลานเลี้ยงเหลนรักษาทรัพย์สินไม่ได้ตลอดกาลตลอดสมัย เมื่อเวลามีชีวิตเราก็ต้องใช้เราก็ปกครองหาเลี้ยงเราตายแล้วก็แล้วกันไป เราทำหน้าที่ของเราดีที่สุด คิดว่าจิตของเรานี้เราต้องการอย่างเดียวคือพ้นจากขันธ์ห้าไอ้ที่เรียกว่าร่างกาย ไม่ต้องการจะเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารเรามีพระนิพพานเป็นที่ไป กำลังใจของเรามีอาการให้อภัยแก่เขาเรียกว่าที่เขาเรียกกันว่าอภัยทาน คือให้อภัยกับคนที่ทำความผิดเว้นไว้แต่ผิดระเบียบวินัย ผิดระเบียบวินัยกฎข้อบังคับอย่างนี้ต้องลงโทษทันที เพราะว่าแม้แต่องค์สมเด็จพระชินสีห์ก็ทำอย่างนั้นที่ทำอย่างนั้นก็เพราะว่าต้องลงโทษเพราะว่าต้องการให้คนนั้นเป็นคนดีไม่ใช่คนเลว ในการอย่างนี้เป็นอารมณ์ของพระสกิทาคามี ถ้าจิตของเราหมดจากความกำหนัดยินดีในระหว่างเพศ เห็นเพศตรงกันข้ามหมดความรู้สึก เห็นหรือไม่เห็นความรู้สึกในระหว่างเพศมันก็ไม่มี อารมณ์ของเราหมดจากปฏิฆะความกระทบกระทั่งใจคือความไม่ชอบใจ ความดุจใจให้เกิดความโกรธไม่มีสำหรับเรา อาการอย่างนี้เป็นอาการของพระอนาคามี แล้วก็จิตของเราไม่หลงไหลใฝ่ฝันในรูปฌานและอรูปฌาน ไม่มีมานะถือตัวถือตน จิตไม่ฟุ้งซ่านไปสู่อารมณ์อื่นมีพระนิพพานเป็นอารมณ์เป็นปกติ มีความรู้สึกอยู่เสมอว่าชาติปิทุกขาความเกิดเป็นทุกข์ ชราปิทุกขาความแก่เป็นทุกข์ มรณะปิทุกขังความตายเป็นทุกข์ อย่างนี้เราไม่ต้องการความเกิดอีกความรู้สึกใดๆไม่มีการกระทบกระทั่งจิตไม่มีมีอารมณ์เบา ใครจะมาดีใครจะมาเลวอย่างไงก็รู้สึกว่ามันเป็นของธรรมดา ไม่สนใจกับโลกียวิสัยทั้งหมดอย่างนี้ชื่อว่าเป็นอารมณ์ของพระอรหันต์ ฉะนั้นขอทุกท่านที่สงสัยก็ดี หรือว่ายังไม่สงสัยก็ดีโปรดจำคำนี้ไว้ แล้วจิตของเราตั้งไว้เฉพาะอารมณ์สี่ขั้นนี้เท่านั้น อารมณ์อย่างอื่นมันจะมาแบบไหนนะช่างมันจะมาไปนั่งตอบคำถามคำสงสัยกันอยู่นี่ก็ชักจะเบื่อเบื่อเต็มที สอนกันขนาดนี้แล้วเรื่องสัญญาสิบเนี่ยกันผ่านกันมาไม่รู้กี่ร้อยครั้ง มันน่าจะจำน่าจะจิตเข้าไปจับสอนทีไรก็ตามจะต้องสอนเกี่ยวกับสังโยชน์ทุกครั้ง แต่ก็ยังไม่มีความจำกันนี่แสดงว่าเลวเต็มที อย่างนี้แค่ไม่ไหวแล้วสนิม เป็นอันว่าต่อแต่นี้ไปจงจำไว้ว่าการเจริญพระกรรมฐานที่สอนกันมาและเจาะกันอยู่เฉพาะสังโยชน์10 ประการนี้ไม่รู้กี่วาระ เอาจิตจับไว้เฉพาะตรงนั้นจะไปยุ่งอะไรกับไอ้อารมณ์ต่างๆที่มันไม่เข้าเรื่องเข้าราว นี่การบรรลุหรือไม่บรรลุได้หรือไม่ได้นี่มันอยู่ที่เราจะไปเที่ยวนั่งถามชาวบ้านชาวเมืองเขา ถ้าเราขี้เกียจเราเป็นคนไม่ดี จะไปบอกว่าบรรลุมันก็ไม่ได้ ถ้าคนเขาดีจะบอกว่าไม่บรรลุมันก็ไม่ได้ มันขึ้นกับเราโดยเฉพาะเท่านั้นจะมีผลดีหรือว่าผลชั่ว ฉะนั้นขอท่านหลายเจริญพระกรรมฐานที่พูดมามากมายแต่ไม่ได้มีความประสงค์อะไร ต้องการมีความประสงค์อย่างเดียวจิตจับเฉพาะจุดเหตุทั้ง เหตุสี่ประการคือว่าจุดสี่จุดที่กล่าวมานี้เท่านั้น อันดับแรกก็ดูซิก่อนว่าเราเป็นพระโสดาบันแล้วหรือยัง จับมันแค่นี้อารมณ์อย่างอื่นจะไปยุ่งมันทำไม นี่ความดีมันอยู่แค่นี้ความประสงค์มันอยู่แค่นี้ ฟังกันก็ฟังกันไม่รู้วันละเท่าไหร่ ฟังกันเป็นร้อยเป็นพันครั้งนี่ไม่มีความเข้าใจนี่มันก็เสร็จ อย่าลืมนะ อย่าลืมว่าผู้สอนเนี่ยไม่ได้สนใจกับใครเป็นกรณีพิเศษ ถ้าเราสอนแบบนี้ถ้าใครสงสัยเข้ามาโดนหนักทุกราย ถือว่ามีตาเป็นตากระทู้มีหูเป็นหูกระทะตามีแล้วก็ดูไม่เห็น หูมีแล้วก็ฟังไม่ได้ยิน จงจำไว้ว่าการปฏิบัติพระกรรมฐานดูกฎของพระโสดาบันจำมันไว้เท่านั้น สนใจไว้เฉพาะเท่านั้นว่าเราต้องการเป็นพระโสดาบันอารมณ์อื่นอย่าไปยุ่ง เมื่ออารมณ์เข้าถึงพระโสดาบันแล้วเราต้องก้าวเข้าไปหาพระสีทาคามี เมื่อจบแห่งกิจพระสกิทาคามีแล้วเราต้องก้าวเข้าไปถึงพระอนาคามี จากนั้นมุ่งหน้าเข้าไปสู่ความเป็นอรหันต์ เท่านี้มีเท่านี้เอง สอนมาต้องนี่ถ้าจะไปเขียนเป็นหนังสือก็ต้องใช้รถใส่แล้ว แบกกันไม่ไหว ต่อจากนี้ไปขบรรดาท่านทั้งหลาย จงรับฟังเรื่องราวของอสุภสัญญาและอสุภกรรมฐาน ตัวอย่างเมื่อคืนที่แล้วได้พูดมาแล้ว ว่าสำหรับพระที่ไปรักนางสิริมา เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทราบว่านางสิริมาตาย สมเด็จพระจอมไตรจึงให้ประกาศบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายว่าเวลานี้เราจะไปเยี่ยมนางสิริมา พระที่หลงรักนางสิริมาก็ดีใจว่าจะได้เห็นหน้านางสิริมาอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ไปพบนางสิริมาตาย แล้วก็องค์สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงอธิบายตามที่กล่าวมาแล้วในเบื้องต้น คือเมื่อวันที่แล้ว ที่เราก็มานั่งนึกถึงตัวของเรา นึกตรงไหน ถ้าเรายังมีความรักในเพศ เราก็มานั่งนึกว่าร่างกายของคนก็ดีร่างกายของสัตว์ก็ดี มันมีแต่ความสกปรก เนี่ยสุภกรรมฐานเขาคิดอย่างนี้นะ ยังไม่ตายภายในมีทั้งขี้มีทั้งเยี่ยวมีทั้งน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองมันสะอาดหรือว่ามันสกปรก นั่งนึกมันดูตรงนี้ว่ามันสะอาดหรือสกปรก เมื่อตายไปแล้วสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นที่ค้างอยู่ภายในมันไหลออกมามันสะอาดหรือสกปรก ดูกันจุดนี้ แล้ววันนี้คุณอรัญบอกว่าสงสัยนิดหนึ่งอันนี้น่าบอกถ้าสงสัยแบบนี้เรียกสงสัยแบบคนฉลาด สงสัยว่าคนที่เป็นโรคกระเพาะอาหาร กับคนที่เป็นโรคริดสีดวงจมูก ไม่ควรพิจารณาอสุภกรรมฐาน คือว่าเมื่อคืนนี้ผมอาจจะพูดไม่ชัด หรือฟังไม่ถนัด แต่ความจริงนะถ้าไม่ได้ห้ามว่าการที่จะเข้าไป พิจารณาอสุภะคือคนตายนั้นไม่ได้ห้าม แต่ว่าอย่าเข้าไปใกล้ศพเพราะการพิจารณาคนตายเนี่ยเขายืนใกล้ศพ ยืนให้กลิ่นเหม็นมันกระทบจมูก แล้วก็มองดูภาพสีสันวรรณะของคนตาย ตายสองวันสองวันมีสีเขียววันที่สามขึ้นอืดเริ่มขึ้น หลังจากนั้นไปขึ้นปริ่มเต็มที่น้ำเหลืองไหลตาปลิ้นลิ้นจุก มีหนังแยะแตกออกแตกออกไปนี่เขาก็พิจารณา ว่าโอ๋หนอร่างกายของคนเราเป็นอย่างนี้ มันไม่มีอะไรดีที่เรามีความหลงไหลใฝ่ฝันไปรักคนนั้นไปชอบคนนี้ในความจริงมันเป็นของสกปรกมันเป็นของไม่ดี ฉะนั้นคนที่เป็นโรคกระเพาะอาหารก็ดีคนที่เป็นโรคริดสีดวงจมูกก็ดี พิจารณาได้แต่อยู่ไกลๆอย่าให้เข้าไปใกล้ศพอย่ากระทบกลิ่นเหม็น ถ้าเข้าไปกระทบกลิ่นเหม็นแล้วก็ไอ้ท้องเนี่ยมันจะกำเริบ อาการที่ท้องไม่ดีอยู่แล้วมันจะกำเริบ สำหรับโรคริดสีดวงจมูกกระทบกลิ่นเหม็นเข้าโรคริดสีดวงจมูกจะกำเริบ ถ้าจะพิจารณาก็อยู่ไกลๆกลิ่น ถ้ามันจะได้กลิ่นมั่งก็ได้กลิ่นแต่น้อยๆแต่ไม่ควรจะได้กลิ่นเลย ในวิธีแม้ถึงคนมีร่างกายดีก็เหมือนกันองค์สมเด็จพระทรงทันให้ยืนเหนือลมแต่เฉียงเฉียง อย่ายืนตรงลมที่พุ่งเข้ามาหาถูกตัวคนตาย ถ้าทำแบบนั้นแล้วก็อาการทางกลิ่นมันจะย้อนกลับเข้าไปหาเรา สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ต้องการให้พระหรือว่าบรรดาฆราวาสที่ปฏิบัติกรรมฐานสร้างความทรมานกายถึงเพียงนั้น เพราะองค์สมเด็จพระทรงทันทรงมีความรู้เรื่องอนามัยดี สมเด็จพระชินสีห์ให้ยืนเฉียงเฉียงลมยืนด้านเหนือลมแล้วก็ยืนเฉียงเฉียง เมื่อลมมาถูกกลิ่นศพก็พากลิ่นศพไหลไปทางด้านใต้ลมเราจะกระทบกลิ่นบ้างก็นิดหน่อยเท่านั้น เป็นอันว่าข้อนี้ขอให้เข้าใจ อันนี้ต่อไปเวลาพิจารณาศพ เขาพิจารณาศพแล้วให้จำภาพศพ จำให้ดีนะ ว่าจำภาพศพนะให้ติดตา ว่าน้ำเหลืองมันไหลตรงไหนหนังมันแตกตรงไหน ซากผิวร่างกายของศพมีสภาพเป็นยังไง จำให้ติดตาตอนนี้เป็นกสิณแล้วนะ พอจำให้ติดตาจำให้จิตใจกลับมาถึงที่ของตน ก็มานั่งนึกถึงภาพของซากศพ นึกถึงภาพที่เห็นนั้นให้มันติดใจนึกขึ้นมาเมื่อไรให้ปรากฏมานั้น เอามาเทียบกับร่างกายของเราว่าร่างกายของเราไม่ช้ามันก็มีสภาพแบบนี้ และร่างกายของบุคคลอื่นที่เรารักที่เราเห็นว่าสวยสดงดงามมันก็มีสภาพแบบเดียวกัน แล้วมันน่ารักตรงไหนใจมันก็เบื่อเขาเรียกว่านิพพิทาญาณ ความเบื่อหน่ายเกิดขึ้นไอ้เรื่องการเห็นพิจารณาซากศพให้ติดใจเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่ง มีความจำเป็นเวลานี้โครงกระดูกมีอยู่ที่อาคารกองทุน ให้อยากจะรู้ร่างกายของเรามีอะไรเป็นแกนก็มาดูโครงกระดูกพิจารณาได้ว่ามันสวยตรงไหนบ้าง นี่โครงของร่างกาย ให้มันติดตาแล้วก็ติดใจมองเห็นคนมองเห็นสัตว์มองเห็นเรามองเห็นเขา ให้มีความรู้สึกว่าภาพคนคนนั้นก็คือซากศพที่เราเห็น ให้มีความรู้สึกจริงใจแบบนั้นเห็นคนปั๊บนึกว่าเป็นศพ มีภาพขึ้นอืดสิ้นลมปราณแบบนั้น ถ้าเราเจริญกายคตานุสติกรรมฐาน เห็นคนพับภายนอกพอเห็นเสื้อเห็นผ้าที่ปิดบังเห็นข้างในทันที รู้สึกว่าร่างกายภายในร่างกายของบุคคลคนนี้แสนจะสกปรกไม่มีการทรงตัว เมื่อจิตกำหนดอารมณ์อย่างนี้ทรงตัวดีแล้วไอ้ความเบื่อหน่ายคือเห็นคนเป็นศพมันจะเกิดขึ้น ไม่ต้องไปซ้อนกำลังใจให้มันมีความรู้สึกอย่างนั้น มันจะมีความรู้สึกของมันขึ้นมาทันทีทันใด ว่าโอ๋หนอเห็นหน้าเมื่อไรเป็นศพเมื่อนั้น เมื่อเห็นคนเป็นศพความรักในระหว่างเพศมันจะเกิดขึ้นได้ยังไง หรือว่าเห็นคนเป็นส้วมอย่างพิจารณาในกายคตานุสติกรรมฐาน เห็นหน้าคนพับเห็นผิวคนเห็นผ้าที่แต่งตัวพอเห็นเขาเดินมาพับมีความรู้สึกทันทีรู้สึกว่าข้างในมันเป็นส้วม เต็มไปด้วยความสกปรกนี่ความรักมันจะเกิดขึ้นได้จากไหน จงจำไว้ให้ดีนะ ว่าเขาปฏิบัติกันอย่างนี้เมื่อปฏิบัติกันอย่างนี้แล้วก็มองต่อไป ว่าร่างกายของคนศพนี้นอกจากจะเน่าแล้วมันเป็นแล้วมันตาย เวลานี้แหละเขาเป็นคนเป็นแล้วเขาเป็นคนตาย ก็มีความรู้สึกว่าเขาเป็นคนตาย ในเมื่อเขาเป็นคนตายเรามีความต้องการในคนตายไหม เน่าเน่าเหม็นเหม็นอย่างนี้เราต้องการไหมเราไม่ต้องการ และคนที่ตายไปแล้วมีใครบ้างต้องการไปเป็นสมบัติมันก็ไม่มี และคนที่ตายนี้เดิมทีเขามีสามีไหมเขามีภรรยาไหมเขามีพ่อมีแม่มีลูกมีหลานมีญาติมีพวกมีพ้องไหม เขามีสมบัติพัสถานหรือเปล่า แล้วก็ต้องทราบว่าคนที่เกิดมานี่ไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีเขาต้องมี แล้วก็ต้องมีญาติทรัพย์สินมีไม่มากก็มีน้อยถึงแม้ว่ายาจกวนาบิภกก็ยังมีของใช้ของสอยเล็กๆน้อยๆถือว่ามีสมบัติ เราก็มานั่งนึกว่าคนคนนี้เขาแบกอะไรไปได้บ้างเมื่อเวลาที่เขาตาย แล้วก็สำหรับเราล่ะถ้าตายอย่างเขาเราจะนำอะไรไปได้บ้าง ทรัพย์สินทั้งหลายที่เรามีอยู่ทั้งหมดนี่ เรามีจิตยึดถือหวงแหนว่านั่นมันเป็นเราเป็นของเรา แล้วก็ทำไมล่ะ เวลาที่ตายไปแล้วเขาก็มีความรู้สึกเช่นเราทำไมเขาไม่แบกเอาไป แม้แต่ร่างกายของเรานี้เป็นทรัพย์สินที่เรามีความรักหวงแหนมากที่สุด เงินหรือทองที่เรารัก มันสูญเสียไปเรายังรู้สึกเสียดายบ้างแต่ไม่ช้ามันก็คลาย แต่ว่าร่างกายของเรานี้ใครแตะใครต้องไม่ได้ เกลียดโกรธมากแม้แต่ใครตินิดเดียวว่าผมไม่ดีผิวไม่สวยหน้าไม่งามยิ้มไม่เก๋ เพียงแค่นี้เราก็โกรธโกรธเพราะอะไรเพราะถือว่าไอ้ร่างกายของเราเนี่ยมันดี นี่สิ่งที่ทั้งหมดซึ่งชื่อว่าเป็นสมบัติที่เราจะคิดว่ามีความสำคัญที่สุดก็คือร่างกาย ในเวลานี้ที่เขาตายร่างกายเขาเป็นยังไง และเมื่อตายแล้วชีวิตจิตใจของเขาไปไหนตายแล้วมันมีสภาพไม่สูญนี่เราเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าเป็นลูกพระพุทธเจ้าต้องมีความรู้สึกแบบนี้ ถ้ากรรมที่เป็นกุศลดีเขาตายแล้วเขาไปสวรรค์ไปพรหมไปนิพพาน ถ้าอารมณ์ที่เป็นอกุศลเข้ามาซ่องใจเขาก็ไปอบายภูมิไปเกิดเป็นสัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน เมื่อเรายังมีความต้องการร่างกายซึ่งเป็นปัจจัยของความทุกข์ เรายังมีความต้องการร่างกายที่เต็มไปด้วยความสกปรกโสโครก เรายังมีความต้องการที่มันจะต้องตายคือเราคือจิตจะต้องจากมันในฐานะที่เราเป็นมิตรที่ดี มันต้องการกินเราให้กินมันต้องการนอนไม่ให้นอนต้องการเครื่องแต่งตัวเราให้ ต้องการดูมหรสพเราก็พาไปต้องการเย็นเราหาเย็นมาให้แล้วต้องการร้อนเราหาร้อนมาให้ แต่ว่าเจ้าร่างกายนี่มันมีความกตัญญูรู้คุณของเราบ้างหรือเปล่า มันรู้ไหม เราไม่ต้องการให้มันป่วยมันป่วยไหม เราไม่ต้องการให้มันแก่มันแก่ไหม เราไม่ต้องการให้มันตายแล้วมันตายไหม ตายหรือไม่ตายดูตัวอย่างซากศพ ในเมื่อมันไม่เชื่อเราอย่างนี้เรายังมีความพอใจมันอีกหรือ มันเป็นของไม่ดีอย่างนี้สำหรับอสุภกรรมฐานนี้ เป็นกรรมฐานที่มีความสำคัญยิ่งอันหนึ่ง ธรรมดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงและบรรดาภิกษุสมณเณร ถ้าทรงอารมณ์ในภาพของอสุภกรรมฐานให้เป็นฌาน คือติดใจอยู่เสมอนึกถึงขึ้นมาเมื่อไรเห็นภาพนั้นอยู่เสมอ เมื่อเห็นภาพนั้นแล้วก็มาเทียบกับร่างกายคิดว่าร่างกายของเราก็เป็นภาพนั้น พิจารณาร่างกายของเราเมื่อไรเห็นมันเน่ามันพองมันเลอะเทอะน้ำเหลืองไหลอยู่เสมอมันสิ้นลมปราณ มันเน่าแล้วก็แถมตายด้วย เห็นคนอื่นคนใดก็ตามที มีความรู้สึกอย่างนี้ไม่เห็นภาพความจริงเขาเดินได้ แต่ในใจรู้สึกก็แหมนี่ซากศพเคลื่อนที่เข้ามาใกล้เราอยู่แล้ว มันเป็นภาพเป็นร่างกายที่น่ารังเกียจที่สุด อรบรรดาท่านพุทธบริษัทเวลามันจะเลย เป็นอันว่าถ้าจิตของท่านผู้ใดเจริญพระกรรมฐานทรงกำลังใจเป็นฌานอย่างนี้ คือเอาอสุภคือซากศพนั้นมาเป็นกสิณให้มันทรงตัว และจิตของท่านมันจะระงับจากกามฉันทะทันทีจะไม่มีความรู้สึกในระหว่างเพศ แต่ถ้าว่ายังเป็นฌานโลกียังเอาดีไม่ได้แต่ว่าใกล้จะดีแล้ว และเวลานี้มันก็หมดเสียแล้วนี่ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ต่อจากนี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น ทรงในอิริยาบถที่ท่านต้องการ พิจารณาร่างกายตามสภาวะของซากศพก็ดี หรือว่ากำลังใจของท่านบรรดาเข้าถึงอริยมรรคอริยผลก็ขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนปฏิบัติตามนั้นจนกว่าจะถึงเวลาที่ท่านเห็นว่าสมควรจะเลิกสวัสดี